ผลงานอะไรให้เราได้ติดตามอีกบ้างไหมฮะฝากให้ทุกๆคนได้ทราบกันหน่อยครับ
ก็เซตที่แล้วนะครับก็มีได้บอกไปแล้วว่าจะมีซีรีส์เข้ามาประมาณ มิถุนายน มีนาปีหน้านะครับก็ต้องรอติดตามกันช่วงนี้ก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้วนะครับ
โอเค อยู่ในเรียกว่าก่อนที่จะเริ่มถ่ายเวิร์กช็อปกันอยู่ตอนนี้นะเร็วๆนี้ได้ดูแน่นอนอ่ะขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยครับถ่ายรูปก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน
ได้เลย อุ๊ยเริ่มมาเยอะแล้วโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เรามีมาอีกเธอเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ <laughs> อุ๊ย
ครับ สวัสดีครับ เลโอพิรพันธ์นะครับ มาจากซีรีส์บทเพื่อนบทเพลง
จ้า
Friend Forever ครับ
อ่า
สวัสดีครับผมไต่ธนภัทรครับ
ค่ะมาจากซีรีส์
บทเพื่อนบทเพลงเช่นเดียวกันครับ
เช่นเดียวกันแล้วจะมีผลงานอะไรยังไงต่อไปไหม
มีครับผมเป็นซีรีส์อีกเรื่องครับเรื่องใหม่ครับ
เรื่องใหม่
ต้องติดตามครับ
ต้องติดตามเนาะแล้ววันนี้มางานซุมดาราเป็นไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่า ทุกๆคนเยอะมากใช่
เออ แล้ววันนี้มาเข้าชิงหรือมาประกาศผลรางวัลยังไงเอ่ย
วันนี้เรามาประกาศผลรางวัลครับ
แต่จะประกาศรางวัลอะไรเดี๋ยวต้องรอดู
ต้องรอดูใช่ครับ
นะขอบคุณค่ะงั้นถ่ายรูปเลยค่ะ นี่ อ่ะโอเคค่ะงั้น
ขอบคุณครับ
โอเคเนาะ
อ่ะทางซ้ายนิดนึงฮะทางซ้ายเขา request มา
ทางซ้ายทางซ้าย
โอเค ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีให้ถ่ายอีกแน่นอนในงานของเรา ขอบคุณมากครับผม เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะมาเลย